อ่ะสวัสดีทุกคน อันนี้คือข้าวหน้าแซงของพี่น้องชนเผ่าบรูนะ น้ำเนี่ยมาจากทุ่งผู้ทุกคนนะ นี่ ข้าวหน้าแซง สิ่งที่แปลกก็คือทุกคนเลย เจ้าของเพิ่นนี่ย่างเลาะอยู่เด้ เลาะไปเพื่อไล่นก ซึ่งวิธีไล่นกของอันน่ะพี่น้องชนเผ่าบรูทางนี้คือเอาโกดเบเก่าๆนะโกดเบที่กินแล้วทิ่มแล้วหรือว่ากระป๋องน้ำนม มาแล้วมาห้อยไว้มานี่อันนี้เป็นเป็นเสาเป็นเสามันดึงเสอะนั้น ดึงเพื่อให้นกนั้น หนีเวลามันมันมามันมากินอันนั้นเข้าพอดี อันนั้นพุ้นมันมันเป็นนั่นห่วงแล้วนะ นี่ เป็นห่วงแล้ว เพิ่นเฮ็ดออมบนหน้าแล้วเด้ นี่กระป๋องเบหรือกับหรืออันกระป๋องโกดนมนะ เด้ๆ นี่เวลาดึงมันก็ดังเลยทุกคนเลย <laughs> อันน่ะ <laughs> นั่นได้เราก็อยู่นี่ได้ เวลานกมาเราก็ย่างเลาะนั่นๆๆเราก็เด้ เดี๋ยวเราย่างเลาะเด้ เขาเนี่ยมันอ้อโอ้โหเด้นี่นี่มันมันกำลังเป็นนุ่ม เราไหลอยู่เด้นกเตะจะเซลออกไปนี่ คันมีไหลนี่โอ้ไหวนกมันกิน เม็ดสองเม็ดลายเธอเม็ดสองเม็ดได้บาทนี่มันก็หมดแล้วนี่ นี่ <laughs> โกดเบเก่าๆเลยทุกคนเลยเป็นโกดเบเวียดเลย อันนี้นะ หรือว่ากระป๋องน้ำนมที่ปะแล้วนะ ที่ทิ่มแล้ว ถือว่าหน้าแล้วก็ ไม่ได้กว้างไปเลยนะเนื่องจากมันน้ำนี่เอามาจากเทิงผู้แล้วโต้สายมาประมาณ อ่าโอ้ยลักไปป่ายไปเลยแล้วโต้มาได้ นี่ แม่นมาเลยได้ทุกคนเอ้ยนี่ นี่ นี่ไหลซอยลาดได้นี่ นี่ นกมันมันมาทางผู้นกนะเซลอยู่นกนะ นี่เราเฝ้าอยู่เลย แสดงว่าตื่นมื้อเช้ามาปุ๊บแล้วต้องได้มาเฝ้าเราได้ทุกคนเลยมื้อซันแล้วโอ้ นี่ นี่ อันนี้เราไหลนกแล้ว โอ้ เราย่างหลอดแล้ว นกปีบมันมาเป็นหมู่เป็นหมู่เลยพูดดูพูดส้นสุดพูด <laughs> เขาเรางามได้
บ่พอดาวในมหำ
เออ
เออ
น้ำบ่พ่อบ่
เออช้ำ ช้ำกี้เจอบ่พอน้ำ
อืม โอ้บ่พ่อน้ำเนาะ
เออเนี่ยเนี่ยนี่ขวนี่ระบมไม่จังคือกัน
โอ้โอ้น้ำบ่พ่อ
เออบ่พอน้ำกี้
เออเจ้ามาไล่นกเนี่ยตื่นมื้อเช้ามันอะไรบ่
อืม
แล้วจนค่ำพูดอย่างมื้อเนาะ ป้าย่างเลาะบ่นี่ ย่างเลาะมานี่ตลอดบ่ย่างเลาะข้างหน้าบ่นี่ก็ไล่
เออเออเออตลอดเลย
โอ้ <laughs> นกก็จะบ่พอนกเนาะ
ตลอดเลยอย่างในอย่างในหมดเนี่ยอ่ะ
อื มตาย
เออ
แข่งแดดไล่เนาะตอนเที่ยง
ดาวก็ไรเลยไอ้เจ้อเออ
โอ้จนเกี้ยวพูดโอ้ โอ้ยเนาะ
เออนักเอ้ยเออ
อืมจนเกี่ยวพุ่นใดจนเกี่ยวจนเข้าขึ้นเล้าแล้วเพิ่นจึงอยากเฝ้า
อืม กินห้ามันเอิดมามาไป
แม่นบ่นกนะแม่นบ่
เออเออ
แซวๆนะอู้ตั้งโลมากินแล้วอู้เนาะ คันสิว่าว่าก็ตั้งแต่มันเป็นห่วงซำนี้
นักลึกอืม
นะจึงมาเฝ้าเด้ ซำนี้มันก็บ่บ้าซำนี้หั้นนะอืม
อืม อืมช้ำไหนอันนี้
อืมเฮ็ดกูปีบ่หน้านี่ เฮ็ดหน้าแซงนี่เฮ็ดกูปีบ่
กุตรังเต็มไป
เออแหน่กูตรังแล้ว
เออมวยตรังเตกุกุตรังเตไม่บลับกุ
เออโดยโดยโดย
กุบ่ฮู้น้องเออมวยเออ
โดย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 อ้าว ว้าวเป็นสาว อื้อหือ
ห้าม
เป็นสาวเนาะ
ไม่ห้าม
ตาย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 
เออ
น้ำไม่ละไม่ละ อืม ตั้งผีลึกยังไม่ได้กินข้าวกินน้ำเลยเนาะ
อืมกินข้าวกินน้ำเนี่ย
อืม ผีลึกเนาะก็เดี๋ยวว่าแลนไปแลนไปไล่นก มันกินสองเวลาได้มันกินนี่ มันกินตลอดบ่นกนะมาตลอด
กินตลอดโอ้ยแต่เช้าโอ้ยเออ
แต่เช้าตื่นมากินตลอด
เออ
เอา อดเอาสามซ่ามันเป็นโห้งเลยเก็บเกี่ยว